ใช่ไหมครูบอกจะคัดออกแล้วไง เสียชื่อโรงเรียนนั่นน่ะ ครูบอกเสียประวัติครูหมดเลย ไม่เคยเจอ
น้องๆที่สนใจต่อผมนะคะ อยากมีผมยาวเซ็กซี่นะคะ ช่วงนี้ที่ร้านคุณแม่ก็มีโปรนะคะ ต่อมัดแถมมัดฟรีค่าต่อฟรีค่าเซ็ตทรงให้นะคะ นี่น้องๆก็ บางคนก็ต่อผมเสร็จแล้วก็เตรียมเซ็ตทรงนะคะ ก็กำลังต่อผมกัน น้องๆอยากมีผมยาวเซ็กซี่เชิญได้นะคะ ที่ร้านผมรักคุณ ซื้อมัดแถมมัดฟรีค่าต่อให้
ประมาณ ตั้งแต่ประมาณนี้เราก็พยายาม
วันนี้คุณแม่จะย้อนแสงนิดนึง
ผมพยายาม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันจะแห้งเวลาแห้งก็จะเอารองแป้งมาก็จะ เอาไป
มาดูน้องคนนี้ดีกว่า ช่างขาสวัสดีค่ะโอ้โห
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ช่างต่อไฮไลท์สวยจังเลย สวยจริงสวยจัง
สนใจมาต่อได้นะคะต่อแล้วสวย
อ๋อ อ๋อ ที่ร้านคิดยังไงคะไฮไลท์
มาได้เลย ค่ะไฮไลท์ก็คิดไม่แพงค่ะช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ที่5 ช่อ 200
โอ้โหทำไมถูกถูกนะคะ
ถูกมากเลยค่ะ
ไฮไลท์ 5ช่อ 200 ถูกถูก
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกจริงถูกจังนะคะ โอ้โห
ต้องรีบมาต่อเลยค่ะเดี๋ยวโปรหมด
อ๋อ สวยสวยสวย5ช่อ200นะน้องๆ
ใช่ค่ะ
ไฮไลท์ร้านเรา5ช่อ200สวยจริงสวยจัง อันนี้น้องต่อกี่นิ้วคะ
30 นิ้วค่ะ
30 นิ้ว โอ้โห ผมสวยมากซื้อมัดเหรอคะ
ค่ะ ซื้อมาแถมมาค่ะตอนเนี้ยยังมีโปรโมชั่นอยู่
โอ้โหใจดีใจดีนะคะ ที่ร้าน
จ้าฟรีค่าต่อให้ด้วย
ซื้อมัดแถมมัดฟรี โอ้โห ใจดีใจดีเจ้าของร้านใจดีมากเลยเนาะอันนี้น้องเพิ่งจะเริ่มเหรอคะ
ใช่ค่ะเพิ่งจะเริ่มค่ะ
อ๋อเพิ่งจะเริ่มล่งมัดแรกนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
อ่าฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องต่อเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนที่ร้านเรามีสีให้เลือกด้วยเหรอคะ
มีค่ะมีหลายๆสีลูกค้าก็
อ๋ออย่างน้องคนนี้สีบลอนด์มา
อ่าฮะ ใช
ที่ร้าน่ก็มีสีบลอนด์ให้โอ้โหดีจังเลย
เห็นไหมคะ นี่เลย ต่อจะได้กลมกลืนไปเลย
โอ้โหมีสีพร้อมนะคะ ซื้อมัดแถมมัดฟรีค่าต่อให้อย่าลืมนะคะ ที่ร้านผมรักคุณนะคะ อยากมีผมยาวเซ็กซี่นะคะ แล้วมาเจอกันนะคะ ที่ร้านผมรักคุณ